วันนี้ขายของได้เยอะจังเลย มีตังค์ใช้แล้วเฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยไอเดีย
เอามานี่เฮีย แหมเฮียหัดทำบุญบ้างนะ
นี่มันเงินทุนซื้อของขายนะ
โอ้ยเดี๋ยวทำบุญไปอ่ะเงินทองมันก็ไหลมาเทมาเองนั่นแหละเฮีย ฉันเอาไปหมดเลยนะอ่ะคืนสาธุสิ
ทำแบบนี้ทุกทีเลย
ไอ้ฉันเอาบุญมาฝากอ่ะ ใส่เยอะๆเลยนะ
สาธุ
เอ้า ทำไมใส่น้อยจังอะทางวัดพระนอนขอนตาลเขาอะจะสร้างโรงพยาบาลรักษามะเร็งทำบุญกับคนน่ะ ได้บุญเยอะนะ
แล้วแกก็มาบอกบุญฉันทุกอาทิตย์เลยนะแต่วันเนี้ยฉันมีเงินสดเท่านี้แหละก็เลยใส่ไปแค่นี้แหละ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง ไม่ใช่ปัญหา นี่ ฉันมีเงินสดให้แกแลกแกก็แค่โอนเงินมาให้ฉันแล้วแกก็เอาเงินเนี่ยใส่เข้าไปในซอง
ไอเดีย นี่ แกต้องทำขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยไม่เอาไม่ทำแล้วพอแล้ว
ก็ฉันหวังดีกับแกไง
ฉันทำพอแล้ว
งั้นไปคราวหน้าฉันมาชวนใหม่นะ อุ๊ยไอ้แก้วที่อยู่ในกล่องเนี่ยฉันขอนะจะเอาไปทำบุญที่วัด
วันก่อนน่ะ แกเพิ่งเอาเครื่องชงกาแฟฉันไปนะไว้ครั้งหน้าแกค่อยมาแล้วกันเดี๋ยวฉันจะซื้อของไปถวายทำบุญด้วย
เออได้ถ้าแกซื้อของทำบุญแล้วอ่ะรีบโทรมาหาฉันเลยนะ
ได้เอาไอเดีย เฮ้ยก็บอกว่าไม่ให้ไง
สาธุองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขาขอให้กิจการของเพื่อนไอซ์ของลูกเนี่ยค้าขายมีแต่เฮงเฮงเฮงร่ำรวยเป็นร้อยเท่าหมื่นเท่าเลยนะเจ้าขาโอ้ยสาธุ
เอาไปเลย อยากทำบุญ ก็เอาไปเลย
แกสาธุสิ
อยากได้ก็เอาไปเลยแต่เดือนเนี้ยฉันไม่อยู่แล้วนะไปต่างจังหวัดทั้งเดือนไม่ต้องมาหาแล้ว
โอ้ น่ากินจัง ไปเอาจานก่อนดีกว่า
อุ้ยข้าวมันไก่ พี่ขนมปังซื้อมาพอดี สาธุ รับบุญด้วยกันนะจ๊ะพี่ขนมปัง
เอ้า ไอเดียแน่ๆเลยต้องเอาไปทำบุญ หมดกันข้าวมันไก่ฉัน
อ้าวพ่อหลวง
มาทำบุญเหรอ
ใช่จ้ะวันนี้ฉันมีข้าวมันไก่ดอกไม้แล้วก็แก้วนี่เป็นลังเลยว่าจะเอามาถวายวัดนะจ๊ะ
เอาแก้วเมื่อเช้าเนี่ยคนมาถวายวัดเยอะแล้วไอเดียเก็บไว้ใช้เองเหอะ
อ้าวพ่อหลวงพูดแบบเนี้ยฉันก็เสียน้ำใจแย่สิจ๊ะ ไม่ดีกว่าเหรอฉันเอาแก้วมาถวายวัดเพิ่มเวลาที่คนเข้ามาทำบุญกันเนี่ยจะได้มีแก้วไว้ใช้ไง
ตามใจเดี๋ยวจะหาว่าห้ามคนทำบุญเห็นไอเดียมาถวายวัดทุกวันเลยเก็บเงินไว้ใช้เองบ้างนะ
จ้า งั้นเดี๋ยวฉันไปทำบุญก่อนนะเดี๋ยวจะเลยเวลาเพลซะก่อน เฮีย
อะไร
ขอยืมตังค์หน่อยสิ
ฮะ เงินเดือนเพิ่งออกหมดอีกแล้วเหรอเอาไปทำบุญละสิ
ก็นิดหน่อยเองเนี่ยฉันเป็นน้องเฮียนะเดือดร้อนมาพึ่งพาพี่นะขอยืมตังค์หน่อย
ก็บอกว่าไม่ให้ไง
เฮียฉันจะเล่าอะไรให้ฟังตอนที่ฉันไปวัดอะนะฉันไม่ได้ขอพรให้ตัวเองอย่างเดียวนะเฮียฉันขอพรขอให้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอะอวยพรให้กิจการของเฮียเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวย
หยุด เฮ้ย
ไปก่อนนะเฮีย
เอาไปหมดเลยเหรอ แกมาคืนฉันด้วยนะ
ไอเดียนี่นะ
เอ้า ไอ้ ไอ้ ไอ้เปิดประตูให้หน่อย ฉันเห็นนะไม่อยู่ในบ้านอะ หน้าฉันงั้นเหรอ จ๊ะเอ๋เพื่อนรัก
เข้ามาได้ไงอะ
ก็แกนะสิหลบหน้าฉันทำไมกันเนี่ยโกรธอะไรฉันหรือเปล่า
ฉันไม่ได้โกรธแต่เจอแกทีไรอ่ะแกก็มาบอกบุญฉันตลอดเลยอ่ะแล้วก็ชวนคุยแต่เรื่องทำบุญอ่ะฉันว่าการทำบุญอ่ะมันต้องทำด้วยใจที่ศรัทธาสิไม่ใช่มายัดเยียดกันแบบนี้ฉันก็อึดอัดอ่ะก็เลยไม่อยากเจอแก
ก็ถ้าแกรู้สึกแบบนี้แกก็น่าจะบอกฉันตรงๆสิไม่เห็นต้องหลบหน้ากันเลย
ฉันก็เคยบอกตรงๆกับแกแล้วแต่แกก็เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไปเลย
ก็ฉันน่ะหวังดีกับแกไงฉันอยากให้แกได้ดีก็เลยชวนแกทำบุญน่ะ
ได้ดีอะไรก่อนที่ฉันจะประสบความสำเร็จอ่ะฉันก็ขยันทำงานหนักทำบุญอย่างเดียวอ่ะมันจะรวยไหม
ก็บุญหนุนนำแกให้แกได้ดิบได้ดีแบบนี้แล้วไงแกก็เลยพูดได้นะสิ
ไม่ใช่หรอก ฉันเองอ่ะก็ขยันทำงานอย่างหนักเพื่อให้ชีวิตตัวเองอะดีขึ้น แล้วแกล่ะไอเดีย ชีวิตแกดีขึ้นหรือยัง เอาเงินไปทำบุญหมดแล้วเงินที่ยืมฉันอ่ะก็ปาไปจะ100,000ละ พอเงินเดือนออก แกก็เอาไปทำบุญ ฉันน่ะก็ห่วงก็เลยมาเตือนแกด้วยความหวังดีเนี่ยแหละ
หวังดียังไง
ถ้าแกทำบุญอ่ะ แกก็ทำตามกำลังทรัพย์ที่แกมีสิ และอีกอย่างก็ไม่ต้องไปยัดเยียดคนอื่นให้มาทำบุญด้วย ระวังจะไม่ได้บุญเอานะ
เอางี้แล้วกัน ถ้ามาคิดดูดีๆ ถ้าทุกคนฝืนใจที่จะทำบุญแบบเนี้ยคราวหลังอ่ะ ฉันจะไม่ชวนทำบุญแล้วก็ได้
งั้นแกก็เก็บเงินเดือนเอาไว้ใช้บ้าง แล้วก็ไม่ต้องไปเที่ยวยืมเงินคนอื่นมาทำบุญอีก แล้วพอเงินเหลือ แกค่อยเอาส่วนนี้ไปทำบุญ
แล้วถ้าฉันทำได้อ่ะ แกจะหนีหน้าฉันแบบนี้อีกไหม
ไม่แล้วแหละ
จริงนะ
จริงสิ ป่ะ เดี๋ยวไปทำกับข้าวกันดีกว่า
เมื่อกี้เองว่าไงนะ บริษัทเราอะรับผู้จัดการหญิงคนใหม่เหรอวะ
เออสิวะ ฉันจะโกหกแกทำไม ฉันเนี่ยได้ยินเต็มรูหู แล้วก็เห็นเต็มสองตาเลยนะเว้ย วันนั้นอ่ะ ฉันเดินผ่านหน้าห้องประธาน เดินมาแบบสวยเช้งเปล่งประกายเลย
อุปราจริงวะแล้วเนี่ย บริษัทเราอะบริษัทก่อสร้างมีแต่ผู้ชาย จะมีสาวสวยๆมาเป็นอาหารตาแล้ว
นั่นดิ เราสองคนอะทำงานบัญชี เบื่อแล้วเนี่ย
เบื่ออะไรวะ
เบื่อแกอะ กินไปเลยนะ
อะไรครับเนี่ย
สวัสดีครับท่านประธาน
มาอยู่กันตรงนี้เอง ฉันจะพาผู้จัดการคนใหม่มาแนะนำให้เธอทั้งสองคนรู้จัก นี่คุณอายเป็นผู้จัดการฝ่ายบัญชีและจัดซื้อคนใหม่ ซึ่งก็จะมาเป็นหัวหน้าของเธอทั้งสองคนนั่นแหละ
สวัสดีค่ะ ฉันคือผู้จัดการคนใหม่ของคุณทั้งสองคนนะคะ นี่คุณ IQ คุณฟุกใช่ไหมคะ ถ้ามีเรื่องอะไรภายในบริษัทที่ฉันจำเป็นต้องรู้อ่ะ ฉันฝากคุณทั้งสองคนแนะนำหน่อยนะคะ
ได้เลยครับ
ป่ะคุณอาย เดี๋ยวฉันจะพาคุณไปดูแผนกอื่นๆ
ได้ค่ะ
เป็นไงไอคิวผู้จัดการฝ่ายบัญชีคนใหม่ สวยไหมแถมยังพูดจาหวานอีกต่างหากนี่แล้วดูท่าทางจิตใจดีด้วยนะ
เออจริงว่ะ วาสนาของเราได้แท้เลยว่ะ
ไปกินต่อ
นี่มันอะไร เอกสารการจัดซื้อรายรับรายจ่ายของบริษัทไม่ตรงตามบิล
ก็ มันจะไม่ตรงตามบิลแน่ครับผู้จัดการ ผมก็ทำแบบเดิม แบบที่เคยทำอะครับ
ทำแบบเดิมงั้นเหรอ แล้วแบบเดิมมันดีไหมล่ะ ฉันถึงต้องเปลี่ยนระบบใหม่ทั้งหมดไง อ๋อ หรือว่านายคิดจะยักยอกเงินบริษัทใช่ไหม
เปล่านะครับ ผมไม่เคยคิดที่จะยักยอกเงินบริษัทเลยนะครับ ผู้จัดการ
งั้นก็ดี ไปเปลี่ยนตัวเลขทั้งหมดให้ตรงด้วย แล้วส่งภายในเย็นนี้ เข้าใจไหม ตอบสิ
เข้าใจแล้วครับ
ปุ๊กไหนวะผู้จัดการทั้งสวยใจดีอย่างแกเท่าที่ดูมาเนี่ย ตั้งแต่เข้ามางานเราหนักขึ้นกว่าเดิมเยอะแล้วนะเว้ย เออแต่ว่าไปอ่ะแกไม่ได้โกงบริษัทใช่ไหมวะ
นี่มันอะไรคุณอาย ฉันรับคุณเข้ามาเป็นผู้จัดการฝ่ายบัญชีและจัดซื้อยอดสั่งซื้อสินค้าเดือนนี้เราสั่งซื้อวัสดุก่อสร้างไปไม่เท่าไหร่เองทำไมยอดรายจ่ายถึงได้สูงขนาดนี้คุณช่วยให้คำตอบฉันหน่อยสิ ตอบไม่ได้ใช่ไหม ได้ ฉันให้เวลาคุณไปเคลียร์มาให้เรียบร้อยนะ ไปจัดการได้
ค่ะ งั้นฉันขอตัวนะคะท่านประธาน นี่ฟุก แกสารภาพมาซะดีนะว่าแกเป็นคนโกงเงินบริษัทใช่ไหม
อะไรของคุณเนี่ย
ตอบมาสิ
เป็นไปไม่ได้ครับฟุกทำงานมาหลายปีและซื่อสัตย์กับบริษัทมาก
นี่ยังจะไม่ยอมรับความจริงใช่ไหมฮะอ๋อทำงานมาหลายปีงั้นเหรอยิ่งทำงานหลายปีอ่ะยิ่งมีช่องทางการโกงมากขึ้นมันนั่นแหละ
ผมยืนยันได้ครับถึงผมจะเข้ามาทำงานได้แค่ปีเดียวแต่ผมรู้ว่าฟุกเป็นคนดี
คนดีงั้นเหรอ งั้นก็แสดงว่าต้องเป็นคุณแล้วแหละคุณไอคิวคุณโกงเงินบริษัทใช่ไหมสารภาพมานะไม่งั้นฉันแจ้งตำรวจจับคุณเดี๋ยวนี้แหละ
พอเถอะครับคุณนาย คุณกับผมอ่ะก็เป็นพนักงานกินเงินเดือนเหมือนกัน เพียงแต่ว่าคุณอ่ะ ได้รับตำแหน่งที่สูงกว่าคุณอ่ะไม่ควรมาปักปำผมสองคนแบบนี้นะครับถ้าไม่มีหลักฐานอ่ะ
นี่แกกล้าต่อปากต่อคำกับฉันนะเหรอฮะไอ้พวกพนักงานกระจอกเงินเดือนพวกแกสองคนอะซื้อรองเท้าให้ฉันได้แค่ข้างเดียวนะแล้วยังมาพูดจาหมาๆอีกยอมรับความจริงสิว่าใครโกงเงิน
หยุดได้แล้วคุณอาย หยุดปรักปรำและดูถูกคนอื่นได้แล้ว
แต่ท่านประธานคะนายฟุกอะยักยอกเงินบริษัทนะคะ
คุณมีหลักฐานไหมว่าเขายักยอกเงินบริษัทไปอ่ะ ไม่มีใช่ไหม อย่างเงี้ยมันกล่าวหากันลอยๆหน่อย และอีกอย่างนะฟลุกอ่ะเขาไม่มีทางที่จะโกงเงินบริษัทเด็ดขาด เพราะเขาอ่ะคือลูกชายของฉันเอง แล้วก็เป็นเจ้าของบริษัทนี้ด้วย
และคนที่โกงบริษัทอ่ะ ก็คือคุณนั่นแหละคุณนาย ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำอ่ะ ผมเห็นเองกับตา
ทางสะดวก ไม่มีใครอยู่เลย ท่านประธานก็ไม่อยู่
ทีเนี้ยพูดไม่ออกเลยใช่ไหม ผมควรจะต้องทำไงกับคุณดีนะแจ้งตำรวจจับเลยดีไหม
คุณครูคะอย่าแจ้งเลยนะคะฉันขอโทษค่ะฉันทำไปอ่ะเพราะว่าฉันมีปัญหาภายในครอบครัวค่ะต้องใช้เงินด่วนนะคะฉันขอโทษนะคะอย่าแจ้งเลยนะจ๊ะ
เบสิกมากเลย เวลาโกงเงินบริษัทก็ใช้ข้ออ้างว่า มีปัญหาทางครอบครัวต้องใช้เงินด่วนเอาเป็นว่า ฉันจะให้เธอพ้นจากตำแหน่งผู้จัดการบริษัทของบริษัทนี้ แต่ฉันจะยังไม่แจ้งความนะแต่ว่าเธอต้องเอาเงินมาคืนบริษัททุกบาททุกสตางค์
แล้วอย่าคิดหนีนะเพราะว่าฉันบันทึกเสียงไว้หมดแล้วรวมถึงกล้องวงจรปิดทุกตัวในห้องนี้
นี่ เกือบไปแล้วไหมล่ะลูกดีนะที่เป็นลูกอ่ะถ้าเป็นพนักงานธรรมดาเขาจะไม่มีปากเสียงเขาอาจจะถูกอายใช้เป็นเครื่องมือได้ ลูกนี่ก็ยังไงนะแม่ให้เป็นผู้จัดการนี่อยากจะมาเป็นพนักงานธรรมดานะเชียร์ เกือบไปแล้วไม่ได้ลูกคนนี้นี่
เออว่าแต่ฟุกอุ๊ย คุณฟุกครับ
โอ๊ยเพื่อนกันเหมือนเดิมเว้ยไม่ต้องเกรงพูดธรรมดาธรรมดาเลย
จะว่าไปเป็นลูกท่านประธานบริษัททำไม ถึงมาเป็นพนักงานธรรมดาแบบเนี้ยครับ
ฉันอะ อยากเป็นคนธรรมดาอยากทำงานตำแหน่งอะไรก็ได้ที่สามารถช่วยแม่ฉันได้อะ แล้วต่อไปเนี้ยแกก็ไม่ต้องเกรงนะเว้ยเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนี่แหละดีแล้ว
ไม่ต้องห่วงเลยเพื่อน
เออไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรง ความลับถูกเปิดเผยแบบเนี้ย ฉันก็คง ต้องเป็นผู้จัดการบัญชีต่อไปสินะ
เอางั้นผมก็ไม่มีเพื่อนเลยสิผมก็ต้องเรียกเจ้านายสิ
เฮ้ย เพื่อนกันเหมือนเดิมบอกแล้วไงว่าอย่าเกรงอ่ะ
อ๋อโอเคครับได้ครับ
ไปไปทำงานเพื่อน